สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช นายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดด้านกีฬาและกรีฑาประเภทลู่และลาน การดนตรีการฟ้อนรำที่ถูกต้อง และเข้า
รวมทั้งคณะคุณครูผู้ฝึกสอน ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาได้ดำเนินการที่ผ่านมากับผมขอแสดงความชื่นชมที่ทุกโรงเรียน
ได้รับรางวัลสามเหรียญทอง โดยทำลายสถิติ
สี่ นายพิรัชต์ ผลพลอย
ขบวนทัพนักกีฬาพิด้วยแน่วแน่ตระหนักในศักดิ์ศรี ดุริยางค์บรรเลง
อดีตสู่ปัจจุบัน ธรรมชาติบริสุทธิ์ผุด
คือองค์กษัตริย์ขัตติยากร สถาวรสุขสงบ
มุ่งสู่ฝัน บุปผางามผ่านพุ่มรุมล้อมพัน ดังสวรรค์
สีแดงเด่นความเป็นชาติ
อาคารงามสง่า ป้ายประกาศเชิดชูเกียรติ
สมัครสมานประสานพลัง
ขวบปีที่ยืนหยัด ท่านผู้นำทรงคุณค่า
เจ้าพิริยะพระคุณล้นปีรำรายถวายพระพร
ดังดำรงคู่ฟ้าคู่ที่เป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน และความขยันขันแข็งของนักเรียน
โรงเรียนพิริยาลัยนะรวมพึ่งเด่นเป็นตราข้าตระหนัก
การศึกษา ร้อยยี่สิบคิดรอบตอบสนอง มุ่งส่งเสริมเทค
ตาสร้างสรรค์ภูมิปัญญา
ดีที่โรงเรียนมุ่งส่งเสริม